พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทค่ะพี่เป็นเดทผ้ายืดอุ่นเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้นะคะพี่ซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆนะคะพี่เป็นผ้าเทพเลยนะคะ งานนะคะพี่เป็นคอวีแบบนี้งานป้ายอย่างดีนะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะด้านหน้าจะแต่งลูกไม้เนื้อนิ่มแบบนี้เลยงานสวยมากๆนะคะพี่และดูชายนะชายลูกไม้ไม่ได้ตัดชายตรงค่ะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มงานเป็นเกรดขายส่งนะแล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะพี่เนื้อผ้าพี่นุ่มยืดใส่สบายไม่มีซับในด้านหลังนะคะผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆแล้วก็ชายกระโปรงก็อัดพีทให้อย่างดีแบบนี้เลยนะด้านหน้านะคะพี่ก็อัดพีทให้อย่างดีงานแบบไฮโซเลยรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยนะตัวนี้นะ feel ใส่สบายๆและทรงสวยมากพี่ดูทรงนะผ้าไม่พองผ้าดีผ้าทิ้งตัวเลยค่ะตัวนี้ ให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นราคานี้พี่หาไม่ได้นะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะเอาไปแค่สองสี่เก้าค่ะพี่อกหน้าผ้านะพี่ห้าสิบนิ้วนะคะความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเรียกสีขาวนะจะเป็นสีขาวพี่สีขาวพี่มั่นใจได้เลยนะคะพี่ซับในเนื้อหนานะซับในจะสีเดียวกับตัวลูกไม้ทุกแบบเลยซับในเนื้อหนาให้อย่างดีพี่ดูเนื้อนะคะพี่ผ้าดีมากๆงานเก็บขายส่งนะให้แค่สองสี่เก้าสีนี้สีขาวนะคะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะจะเรียกสีชมพูนะตัวนี้จะเรียกสีชมพูนะคะพี่นะคะเรียกง่ายๆนะสีชมพูมันจะเป็นชมพูตุ่นๆนะสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลทองนะพี่ดูลายสวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะพี่มากค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับนะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะเป็นแดงเข้มนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับพิมพ์ว่าสีดำนะคะตัวนี้ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะ สีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีส้มชานะพี่สำหรับแม่ค้ามันไม่เข้ามันไม่เข้มเท่าส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีส้มชานะให้แค่สองสี่เก้าค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้จะพิมพ์ว่าสีชมพูกะปินะตัวนี้จะเป็นสีกะปินะคะพี่ เอาไปแค่สองสี่เก้าค่ะพี่สีนี้นะ จะเรียกสีฟ้านะเอ้ยสีนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะพี่สีนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์มันจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะลูกค้าตัวนี้เรียกเขียวมิ้นท์นะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะและสีสุดท้ายนะพี่สีนี้นะคะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าครามนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าครามนะ ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะสำหรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่จะเป็นชุดเดทเป็นเดทผ้าลูกไม้อย่างดีเลย งานสวยมากๆ ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าครามนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สีกรมจะเข้มนะ เป็นกรมเข้มเลยนะ กรมเข้มแบบนี้นะคะ พี่สวยมากๆค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวมิ้นนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกะปินะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพู พี่ดูดีๆนะคะ พี่ถ้าสีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกสีชมพูนะ เป็นสีชมพูตุ่นๆนะ ถ้าสีแบบนี้นะคะ พี่สีจืดกว่าจะเรียกว่าสีกะปินะ พี่ดูนะ สีกะปินะคะ และตรงนี้จะเป็นชมพูนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มมีสีส้มเดียวนะ ขอเรียกส้มชานะคะ พี่ สีนี้ค่ะจะเป็นสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ พี่ ตัวนี้น้ำตาลทองนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้ค่ะ จะเป็นสีขาวนะ ให้พี่แค่สองสี่เก้า